สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านในวันศุกร์ที่ 25 เมษายนนะคะ วันนี้พี่อุ๋ยก็มีเนื้อหาเกี่ยวกับดวงนวางมานำเสนออีกแล้วนะคะ โดยวันนี้พี่อุ๋ยจะพูดเรื่องดาวศุกร์ใน 12 เรือนชะตาในดวง D9 หรือว่า Navamsa หรือว่านวางนะคะ ก่อนอื่นต้องขอบคุณทุกท่านเลยนะคะ ที่กดติดตามกดไลค์และสมัครสมาชิกให้กับช่องพี่อุ๋ยนะคะ เพียงเดือนละ 150 บาท แล้วก็จะมี คลิปที่เกี่ยวกับดูดวงแบบเจาะลึกเลยนะคะ ทุกวันเสาร์อาทิตย์นะคะ ส่วนเนื้อหาวันนี้เนี่ยนะคะ ก็วีนัสใน 12 เรือนชะตา D9 เนาะเอามาจาก ช่องของคุณอนินดิตาดัสนะคะ ซึ่งเดี๋ยวพี่อุ๋ยจะแปะต้นฉบับเนี่ยเอาไว้ด้านล่าง ใครอยากจะฟังเป็นภาษาอังกฤษก็ฟังได้เลยนะคะ เอาละค่ะ เข้าเรื่องกันเลย ดาวศุกร์เนี่ยสำคัญที่สุดในชาร์ต Navamsa เพราะว่าเขาเป็นตัวแทนแห่งความรักแล้ว D9 ก็คือ ดาวดวงเวลาที่เราแต่งงานแล้วถูกไหมแต่ถ้าใครไม่แต่งงานเนี่ยพออายุ 40 ดวงเนี้ยมันก็จะ active ขึ้นมานะคะ ดาวเนี้ยค่ะเป็นตัวแทนแห่งความรักโชคแล้วก็เงิน ดังนั้นจึงจะ ระบุว่าเราจะหาเงินได้จากทางไหน แต่งงานเสร็จแล้วเนี่ยเราควรจะรักกันแบบไหน หรือว่าคู่ของเราควรจะพากันไปทำอะไร แล้วมีการใช้คำว่าดาวศุกร์ดีกับดาวศุกร์เสียนะคะ โดยถ้าคำว่าดีเนี่ยจะหมายถึงเขาอยู่ในราศีของเขาเอง อย่างเช่นพฤษภตุลหรือว่าราศี Exalt คือมีนนะคะ หรือว่าราศีอื่นๆก็ได้ แต่ว่าได้รับมุมดีจากดาวอื่นๆที่เป็น Benefic อย่างเช่นพฤหัส จันทร์ พุธ เป็นมุมที่ส่งเส้นสีน้ำเงินนะคะ ถ้าพูดว่าดาวศุกร์ไม่ดีจะหมายถึง อยู่ในราศีพิจิกเมษหรือว่ากัน หรือว่าราศีอื่นแต่ได้รับมุมเสียอย่างเช่น ดาวเสาร์ดาวอังคารราหูเกตุทำมุมกุมฉากเล็งกับดาวศุกร์นะคะ เข้าเรื่องเลย ถ้าคุณมีดาวศุกร์อยู่ในเรือนที่ 1 ของ D9 นะคะ ความรักและการแต่งงานเนี่ยจะมีผลต่อตัวตนและโชคของคุณอย่างโดยตรงเลยนะคะ ถ้าดาวศุกร์อยู่ในราศีดีความสัมพันธ์เนี่ยจะเต็มไปด้วยความผูกพัน รักแท้ ความภักดี รักกัน แรงดึงดูดสูงกับคู่ครองนะคะ แต่ถ้าดาวอยู่ในราศีไม่ดีอาจจะตัดสินใจเร่งรีบ หรือว่ามีความขัดแย้งกัน เพราะต่างคนต่างมีอีโก้ ตัวคุณเนี่ยเป็นคนมีเสน่ห์ดูดีมีรสนิยม รักความสวยงาม รักความสะดวกสบาย และรักศิลปะ มีพรสวรรค์ด้านความคิดสร้างสรรค์นะคะ คุณจะสามารถ ร่ำรวยได้จากทักษะเฉพาะทาง การทำงานศิลปะ แต่ว่าต้องมีวินัยเป้าหมายนะคะ และมีความคิดที่เป็นระบบ ยิ่งใช้ความคิดสร้างสรรค์ร่วมกับความพยายามก็จะยิ่งประสบความสำเร็จทางการเงินหมายถึงว่าความพยายามเนี่ยมันมาจากตัวเราที่ไม่ย่อท้อแม้ว่าสมมุติเราส่งผลงานไปแล้วไม่มีใครยอมรับเลยอ่ะ มีแต่คนตีกลับเราก็โอเคไม่เป็นไรเราก็ทำต่อไปเนี่ยค่ะมันคือเราอ่ะมีความคิดสร้างสรรค์มีบวกกับความพยายามมันจะประสบความสำเร็จนะคะ ถ้าดาวศุกร์ของคุณอยู่ในเรือนที่2 D9 นะคะ ความรักเนี่ยจะมีเหตุผลมาจากความมั่นคง เลือกคู่เนี่ยจะมองเรื่องฐานะความมั่นคงร่วมกัน ความสัมพันธ์ผูกพันกันด้วยทรัพย์สินการลงทุนร่วมหรือการใช้ชีวิตที่สะดวกสบาย มีแรงดึงดูดจากประสาทสัมผัสทั้ง5นะคะเช่นอาหารการกินที่ดีความเป็นอยู่ที่สบายการสัมผัสกันการใกล้ชิดกันนะคะคู่ครองเนี่ยอาจจะเป็นคนที่พูดเก่งฉลาดเป็นคนที่ทำงานโดยการใช้คำพูดเช่นครูเป็นนักพูดหรือนักเจรจา การเงินของคุณนะคะ จะมาจาก ความร่ำรวยจะมาจากการลงมือทำจริงความคิดที่เป็นระบบมีการวางแผนแล้วก็ความขยันถ้าคุณมีเป้าหมายที่ชัดเจนและมีแนวคิดแบบคนที่ทำงานหนัก จะสะสมทรัพย์สินได้ดี การลงทุนใน ทรัพย์สินระยะยาวเช่นอสังหาริมทรัพย์ทองหรือสิ่งของมีค่าเนี่ยจะเหมาะกับดวงของคุณนะคะ ถ้าดาวศุกร์อยู่ในเรือนที่3ของ D9 ก็จะมีความเป็นมิตรมีความเป็นเพื่อนและการแบ่งปันกันกับคู่ครอง หลังแต่งงานคุณอยากจะทำกิจกรรมอยากเดินทาง มีความชอบร่วมกันกับคู่ของคุณ แรงดึงดูดกับคู่ครองเนี่ยมาจากการสื่อสารที่เข้าใจกันนะคะ มีการหัวเราะร่วมกันเล่นมุกกันคือสื่อสารกันตลอดเวลาคู่ครองอาจจะเป็นคนฉลาดมีไหวพริบความสนใจหลากหลายมีพรสวรรค์ด้านธุรกิจหรือศิลปะ แต่ถ้าดาวศุกร์ไม่ดีอาจจะมีปัญหาด้านการสื่อสารและขาดความชัดเจนในความสัมพันธ์ ทางด้านการเงินคุณจะหาเงินได้จากทักษะสื่อสารนะคะเช่นการตลาดการเขียนการสื่อสารออนไลน์และเหมาะกับงานที่ใช้มือเช่นการปั้นการวาดงานฝีมือ หรืองานที่ต้องเดินทางไปทำธุรกิจนายหน้าเอเจนซี่หรืองานเครือข่ายก็สร้างรายได้ดีเช่นเดียวกันนะคะเรือน3เนี่ยเป็นเรือนที่แบบ กว้างมากเลยแต่ก็เป็นเรือนที่สนุกสนานนะรู้สึกว่า ดีมีโชคนะคะ ดาวศุกร์ในเรือน4ของ D9 นะคะ ความรักจะเน้นการดูแลซึ่งกันและกันมีความห่วงใยเป็นบ้านของกันและกัน คู่ครองเนี่ยอาจจะเป็นคน มาจากบ้านเกิดเมืองนอนเดียวกับเราหรือว่าเป็นคนรู้จักฝั่งญาติทางแม่หรือว่าญาติทางแม่เนี่ยเป็นคนแนะนำมาให้รู้จักนะคะ คู่จะมีบทบาทสำคัญในการสร้างบ้านที่มั่นคงและเติมเต็มความอบอุ่นในชีวิตคู่ ถ้าดาวศุกร์ดีมีทั้งความใกล้ชิดความเอื้ออาทรและความมั่นคง อารมณ์ในความสัมพันธ์อาจจะมีขึ้นมีลงต้องอาศัยความเข้าใจและให้อภัยถึงจะอยู่กันยืดยาวนะคะ การเงิน จะได้เงินมาจากงานที่ใช้ความเห็นอกเห็นใจ คืองานที่เราสามารถแสดงออกทางด้านอารมณ์ได้ เช่นงานบำบัดดูแลผู้คน เยอะเลยค่ะ เช่นการ ให้บริการผู้สูงอายุอย่างเงี้ยค่ะ เปิดสถานพยาบาลให้กับ คนทั่วไปหรือโดยเฉพาะคนแก่อย่างเงี้ยนะคะ อะไรก็ตามที่เกี่ยวข้องกับบ้านที่ดินอสังหาริมทรัพย์ การให้ คำปรึกษาเกี่ยวกับ การกู้ยืมหรือว่าการไป ซื้อขายสินทรัพย์อะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ เหมาะกับอาชีพที่ต้องสร้างภาพลักษณ์ที่ดีในชุมชน เช่นนักบำบัด ผู้ให้คำปรึกษา งานที่ใช้ เซนส์ทางศิลปะ ความสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบข้างจะเป็นกุญแจสู่รายได้และความสำเร็จ ก็หมายถึงว่าคู่ของคุณน่ะก็ดีอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าเราต้อง เป็นคนน่ารักมีน้ำใจกับคนที่อยู่รอบข้าง ในที่นี้ก็คือทุกคนเลยที่เข้ามาในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นลูกค้าหรือว่าญาติพี่น้องทั้งของเราและของแฟนนะคะ ก็เพราะว่าบ้านเนี้ยอยู่เล็งกับบ้าน10เนาะ การใช้ใจในการทำใดๆเลยอ่ะมันก็จะดีกว่านะคะ ดาวศุกร์ที่อยู่ในเรือน5เป็นเรือนแห่งความรักเนาะและความคิดสร้างสรรค์ ดังนั้นจึงแต่งงานกันด้วยความรัก มักจะดึงดูดคู่ที่มีความรู้ ความสัมพันธ์เนี่ยโรแมนติกมาก มีความลึกซึ้งทางจิตใจ ชอบทำกิจกรรมร่วมการเที่ยวเล่นสนุกแบ่งปันงานอดิเรกเหมือนเรือน3เนาะ ถ้าดาวศุกร์ดี ความรักครั้งนี้จะนำไปสู่ชื่อเสียงและความสำเร็จของทั้งคู่ แต่ถ้าดาวศุกร์เสียให้ระวังความคาดหวังของตัวเอง และต้องเคารพพื้นที่ส่วนตัวของกันและกัน การเงินนะคะ จะทำเงินได้จากความรู้และความคิดสร้างสรรค์ของเรา ไม่ว่าจะเป็นงานสอน งานแสดง งานออกแบบ ความมั่งคั่งเนี่ยอยู่ที่ความมั่นใจของคุณเลย มีการใช้ทักษะเฉพาะทางอย่างต่อเนื่อง ให้แสดงความเป็นตัวเองออกไปให้สุดๆนะคะ แล้วคุณจะประสบความสำเร็จทางการเงิน ดาวศุกร์ในเรือน6ของ D9 ซึ่งเป็นเรือนที่เป็นบททดสอบนะคะ และความขัดแย้ง ดาวศุกร์ในเรือนนี้ก็อาจจะอึดอัดสักนิดนึง เพราะว่า มันจะอาจจะเต็มไปด้วยการถกเถียงทะเลาะกัน ต้องพยายามรักษาความสัมพันธ์หรืออย่า คิดว่า เอ้ยเขาก็จะอยู่ไปตลอด ก็เลยพูดอะไรก็ได้ทำร้ายจิตใจกันแบบไหนก็ได้เนี่ยค่ะ ก็ต้องดูที่ดาวศุกร์คุณภาพเขาเนาะ ถ้าเขาอยู่ในราศีไม่ดีหรือได้รับมุมไม่ดี อาจจะเจอปัญหาเช่นทะเลาะกัน การงานมากระทบชีวิตคู่หรือมีศัตรูในชีวิตสมรส แต่ถ้าอยู่ในราศีที่ดี คู่ครองอ่ะจะช่วยสนับสนุนงาน มีความเข้าใจ ทำให้เราไม่เหนื่อยจนเกินไปนะคะ การเงินร่ำรวยมาจากการทำงานหนัก และความสามารถในการคิดวิเคราะห์ เหมาะกับงานบริการ งานสุขภาพ กฎหมาย หรือการวิเคราะห์ข้อมูล ทัศนคติการให้บริการและมีความรับผิดชอบต่อลูกค้าต่องานอย่างต่อเนื่องเนี่ยจะทำให้คุณมั่งคั่งและร่ำรวยนะคะ ดาวศุกร์ในเรือน7ความสัมพันธ์จะขึ้นอยู่กับความสมดุลและความโปร่งใส ความเท่าเทียมกัน คือคนสองคนที่มาอยู่ ในชีวิตคู่เนี่ยค่ะ มันก็ต้อง เฉลี่ยความรับผิดชอบกันเนาะ สมมุติว่าคนนึงหาเงินเข้าบ้าน อีกคนก็ต้องดูแลความเรียบร้อยของบ้าน จะไม่มีการ มารู้สึกว่าคนนึงเอาเปรียบอีกคนอย่างเงี้ยค่ะ มันต้องเป็นอย่างนี้มันถึงจะไปรอด อาจจะได้คู่จากแวดวงสังคมรู้จักผ่านโซเชียลมีเดียนะคะ มีแนวโน้มว่าจะได้ย้ายถิ่นฐานหลังแต่งงาน หรือแต่งงานกับคนต่างชาติ ถ้าดาวศุกร์ดีเนี่ย มีแรงดึงดูดกันระหว่างคู่สมรสนะคะ ความสัมพันธ์นั้นโรแมนติก สมดุลและเติมเต็ม ควรใส่ใจการเรื่องการสื่อสารและความเข้าใจ มีอะไรที่ไม่ชอบเราก็บอกเขาตรงๆ และถ้าเขาไม่ชอบอะไรเราก็พร้อมที่จะปรับตัว ก็คือมันจะต้องมีการสื่อสารกันตลอดเวลาค่ะ การเงินนะคะ ร่ำรวยได้จากการทำธุรกิจร่วม งานบริการกฎหมายท่องเที่ยวหรือค้าขายก็ได้ เรือน7มันเป็นเรือน Marketplace นะคะ ยิ่งคุณมีมนุษยสัมพันธ์ดี ก็จะยิ่งมีโอกาสสร้างรายได้มาก การมีเพื่อนเยอะๆ มีเครือข่ายสังคม และ ร่วมมือได้กับทุกคนเนี่ย คือกุญแจสู่ความสำเร็จ ดาวศุกร์ในเรือน8นะคะ ถ้าเป็นผู้หญิง ดาวศุกร์ในเรือนเนี้ยทำให้คุณมีเสน่ห์ลึกลับน่าค้นหา ถ้าคุณเป็นผู้ชาย ดวงผู้ชายจะบอกว่าคู่ครองเนี่ยเป็นคนมีเสน่ห์ลึกลับดึงดูดใจแบบไม่ธรรมดา คู่ของคุณอาจจะมาจากวัฒนธรรมที่แตกต่างหรือต่างประเทศโดยสิ้นเชิง ถ้าอยู่ในราศีที่ดีนะคะ โอ้โห passion ความผูกพันทั้งเซ็กทั้งอารมณ์ทั้ง bonding มาเต็มเลยนะคะ ความใกล้ชิดสนิทสนมทางกายจะนำไปสู่ความผูกพันทางจิตวิญญาณในระยะยาว ก็คือถ้าคุณ รู้สึกว่าแต่งงานแล้วไม่อยากนอนกับคนคนนี้ แล้วคุณมีศุกร์ในเรือน8อันเนี้ยไม่ work แปลว่า คุณต้องแบบอยากมีอะไรกับเขาตลอดเวลามันจะอย่างเงี้ยมันจะใช้คำว่าเร่าร้อนเลย <laughs> ได้เลยนะคะ ถ้าดาวศุกร์อยู่ในราศีไม่ดีหรือราศีเฉยๆแต่ว่าโดนเสาร์กุมฉักเล็งอังคารกุมฉักเล็งราหูกุมฉักเล็งเนี่ยนะคะมีแนวโน้มจะ เก็บความสัมพันธ์ไว้เป็นความลับไม่บอกใคร บางครั้งอาจจะมีเรื่องมือที่3นะคะ ต้องคอยแบบ ระวังให้ดีอ่ะ อาจจะต้องเลือกคนให้ดีๆหน่อยแล้วก็มั่นใจว่าตัวคุณเองด้วยจะซื่อสัตย์นะคะ ด้านการเงิน จะทำเงินได้จากการวิจัยการสืบสวนงานสายจิตวิทยาหรือจิตวิญญาณก็ได้นะคะเทคโนโลยีบัญชีลงทุนรักษาทางเลือกโหราศาสตร์พลังงานบำบัดกว้างมากคืออะไรก็ตามที่ทำให้ชีวิตคนน่ะดีขึ้นและเป็นงานที่คุณทำโดยไม่ต้องไปยุ่งกับคนเยอะมันไม่ใช่งานค้าขายแต่เป็นการที่แบบ เราวิเคราะห์แล้วก็ให้คนคนหนึ่งเนี่ยพัฒนาตัวเองขึ้นมาได้นะคะจะนำเงินมาให้กับคุณ ดาวศุกร์ในเรือน9โอ้โหอันนี้เป็น2เด้งนะคะเรียกว่าถูกทั้งโต๊ดและเต็ง ก็คือว่าเรือน9เนี่ยเป็นเรือนแห่งโชคลาภดาวศุกร์ก็แปลว่าดาวแห่งโชคเพราะฉะนั้นโชคอยู่ในโชค ดาวความรักอยู่ในเรือนโชคลาภเป็นโชค2ชั้นความรักหรือการแต่งงานของคุณสามารถนำพาไปสู่ความสำเร็จ การเติบโตทางจิตวิญญาณ คู่ครองอาจจะเป็นชาวต่างชาตินะคะแต่ไม่จำเป็นนะจ๊ะไม่ใช่ว่าแบบ <laughs> เราจำเป็นจะต้องแต่งกับต่างชาติเสมอไปต้องไปดู D1 ด้วย ถ้ามันอยู่ใน9ทั้งคู่เป็นไปได้ D1 ก็คือชาร์ตกำเนิดของเราเนี่ยแหละค่ะ ถ้าไม่ใช่คนต่างชาติก็จะเป็นคนที่แบบว่า ผูชอบความรู้มากชอบเดินทางเป็นนักเดินทางนักสำรวจ ความรักเนี่ยจะไปรอดคือจริงๆก็ไปรอดอยู่แล้วนะไม่ต้องสุขไม่ต้องดีมากก็ได้แต่ว่าถ้ายิ่งไม่เห็นแก่ตัวเคารพซึ่งกันและกันความเคารพอะค่ะมันจะทำให้คู่ของคุณ ไปได้สวยมากและจะทำให้เราซื่อสัตย์ต่อกันและกันเพราะว่าถ้าเราเคารพแฟนเราอะ เราจะไม่มีทางอยากนอกใจถูกไหมแต่ก็ต้อง make sure ว่าเฮ้ย เราเองอะก็ทำตัวน่าเคารพและเราก็เลือกคนที่ทำตัวน่าเคารพเช่นเดียวกันนะคะ จำเป็นต้องหาความรู้ ต้องมีศาสนาประจำตัวประจำใจและต้องช่วยเหลือคนให้พ้นทุกข์ด้วยความรู้นะคะอาจจะเป็นที่ปรึกษาหรือนักบำบัดก็ได้คุณร่ำรวยจากความรู้ขั้นสูงให้คำปรึกษาทางด้านกฎหมายทางด้านศาสนาหรือศาสตร์แห่งการเยียวยาสอนไปเลย ศรัทธาความรู้และวินัยคือกุญแจสู่ความสำเร็จ <laughs> พี่อุ๋ยขำเพราะว่าเหมือนเรากำลังบอกคำขวัญอยู่นะศรัทธาความรู้และวินัยนะคะคือกุญแจสู่ความสำเร็จ การเรียนรู้ขั้นสูงๆไปเรื่อยๆหรือว่าการ บำบัดเกี่ยวกับเชิงลึกอะจิตวิญญาณอะก็จะทำเงินมาให้คุณนะคะ ดาวศุกร์ในเรือน10จะเป็นความสัมพันธ์ที่ลักษณะว่าเรามีความรับผิดชอบร่วมกัน ต่างฝ่ายต่างมีบทบาทในชีวิตซึ่งกันและกันคู่อาจจะมาอยู่ที่ทำงานเจอคู่ที่ทำงานคนบริษัทเดียวกันเขาเป็นเจ้านายหรือสองคนทำธุรกิจร่วมกัน แต่งงานแล้วจะทำให้มีฐานะทางสังคมที่ดีขึ้นภาพลักษณ์ดีขึ้น ยิ่งศุกร์นะอยู่ในราศีที่ดีรับมุมดี ก็จะยิ่งปังเลยนะคะแต่งงานเสร็จแล้วก็คือกราฟพุ่ง ให้ระวังว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งสูงเกินไป แบบ อย่างเช่นเจ้านายลูกน้องเนี่ยมันก็ไม่โอเคเนาะมันไม่สมดุลกัน ถ้าดาวศุกร์อยู่ในตำแหน่งนิดนะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้แหละค่ะก็คือคนหนึ่งมีอำนาจมากกว่าอีกคน แต่ถ้าไม่ใช่เป็นแบบราศีโอเคก็จะมีการช่วยเหลือกันในด้านการงานนะคะ ความสามารถในการบริหารจัดการการทำงานหนักและการวางระบบจะทำให้คุณมั่งคั่งร่ำรวยเหมาะกับงานที่เกี่ยวกับการจัดการองค์กรนะคะรัฐบาล งานราชการนะเนาะงานการเมืองก็ได้หรืองานอะไรที่แบบ ต้องออกหน้าค่ะ ออกหน้าสื่อ ถ้าเรือน10มีราหู งานที่เกี่ยวกับต่างประเทศหรือเทคโนโลยีจะทำให้คุณมั่งคั่ง ดาวศุกร์ในเรือน11นะคะเรือน11แปลว่า ความหวัง เป้าหมายในชีวิต มิตรภาพกำไร คู่เนี่ยมาจากเพื่อน กลุ่มเดียวกันหรือรู้จักผ่านโซเชียลมีเดีย ความสัมพันธ์จะมั่นคงถ้าเรามีความเป็นเพื่อนมีการเปิดใจและร่วมฝันเดียวกันเพราะว่าแบบเป้าหมายอ่ะจุดมุ่งหมายสูงสุดคือเรื่องเดียวกันเนี่ยจะยิ่งดี คุณและคู่ครองจะช่วยกันเติมเต็มเป้าหมายในชีวิตซึ่งกันและกันทั้งส่วนตัวและ แบบร่วมเลยนะคะของคู่ จะช่วยกันผลักดันไปให้ถึงเป้าหมายในชีวิตแต่งงานเราจะได้ไปเที่ยวด้วยกันมีเงินร่ำรวยถ้าคุณและคู่เนี่ยไม่ต่อต้านสังคมจนเกินไปก็คือเราขยายเครือข่ายได้มีเพื่อนเพื่อนบอกเพื่อนเพื่อนบอกต่อ หรือมี เป็นอินฟลูเอนเซอร์ก็ได้นะคะ คือถ้าคุณเป็นอินฟลูเอนเซอร์ก็จะมีแนวโน้มว่าจะเป็นอินฟลูเอนเซอร์ที่มีผู้ติดตามหลักล้าน จะทำให้เพราะว่าคุณแบบมีดาวศุกร์อยู่ในเรือนที่เกี่ยวกับเครือข่ายสังคมอะค่ะ หรือการวางแผนโครงการขนาดใหญ่ก็เหมาะกับคุณนะคะงานนวัตกรรมงานวิจัย เราจำเป็นที่ต้องใช้ ความมุ่งมั่นบวกกับคนในสังคมเนี่ย ให้สอดคล้องกันนะคะคือเราไม่ใช่การอยู่คนเดียวแบบเรือน8เข้าใจใช่ไหมหรือเรือน12เรือน11เนี่ยคล้ายๆเรือน10เลยนะก็คือเราต้องอยู่กับคนอื่น ต้องเข้ากับคนอื่นให้ได้ ดาวศุกร์ในเรือน 12 นะคะ อันเนี้ยจริงๆแล้วดาวศุกร์ชอบเรือน 12 เพราะว่าเป็นเรือนของราศีมีน เนื่องจากว่าดาวศุกร์เนี่ยเขาจะทำหน้าที่ได้ดีที่สุด เพราะว่าเขาไม่เห็นแก่ตัว เขาเสียสละ และเป็นความรักที่ศักดิ์สิทธิ์ ความสัมพันธ์ของคู่คุณกับคุณเนี่ยเต็มไปด้วยความเข้าใจ การยอมรับและการให้อภัย เธอทำอะไรผิดฉันให้อภัยเธอ คู่อาจจะเป็นต่างชาติ หรือทั้งสองคนย้ายไปต่างประเทศหลังการแต่งงาน ชีวิตรักมีพลังทางจิตวิญญาณ มีความสัมพันธ์ลึกซึ้งไม่ใช่แค่ทางกาย แต่มันคือความสัมพันธ์แบบ merging ด้านระดับจิตวิญญาณนะคะ แบบว่า soul connection การเงินนะคะ ก็นึกถึงเรือน 12 เลยอะ่ะ มันจะต้องเป็นสิ่งที่จับต้องไม่ได้นะ โหราศาสตร์จิตวิทยา การวิจัย หรือการลงทุนก็ได้นะคะ การเยียวยาบำบัดใช้ศิลปะมาร่วมด้วยก็ได้ เพราะว่าเรือน 12 ราศีมีนพวกนี้เกี่ยวกับศิลปะทั้งสิ้นนะคะ เหมาะเป็นนักบำบัดนักให้คำปรึกษาหรืองานสร้างสรรค์ใดๆเลยศิลปินก็ได้นะคะ หากงานของคุณเกี่ยวข้องกับต่างประเทศหรือออนไลน์ก็จะได้ผลตอบแทนที่สูง และยิ่งให้ก็ยิ่งได้รับผลตอบแทนมากขึ้นเท่านั้น ยิ่งช่วยเหลือสังคมเท่าไหร่คุณจะได้ผลตอบแทนมานับไม่ถ้วนเลยนะคะ จบแล้วนะคะสำหรับดาวศุกร์ใน 12 เรือนชะตาในดวงนวามซ่า เป็นยังไงกันบ้างมาแชร์ให้ฟังด้วยนะคะ ว่าคุณมีดาวศุกร์อยู่ที่ไหนและถ้าแต่งงานแล้วก็แชร์ให้ฟังหน่อยว่ามันจริงแบบนั้นหรือเปล่าสำหรับวันนี้พี่อุ๋ยลาไปก่อนนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขโชคดีในวันเสาร์อาทิตย์และขอโฆษณาเลยนะ ก็คือเสาร์นี้พี่อุ๋ยจะพูดเรื่องโหราศาสตร์กับโรคภัยไข้เจ็บ คือวิธีดูว่าเราจะป่วยไข้เป็นยังไงจากการดูดวงนะคะ แต่ว่าต้องเป็นสมาชิกนะจ๊ะ เดือนละ150เท่านั้นนะคะ เป็นแค่เดือนเดียวแล้วเราจากกันก็ไม่ว่าอะไรเลยนะคะ แต่ว่านี่ก็คือเป็นหัวข้อที่สมาชิกเขาเรียกร้องกันมากอยากฟัง ก็นี่เลยค่ะ วันพรุ่งนี้ 3 ทุ่มนะคะ ถ้าใครสนใจก็เข้ามาฟังได้ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ